ดีค่ะมาขับปามหามูกลิ่นตำทสงค่ะหลายบันไม่ได้มาทักไทยมาทักไทยวันลอยกระทงนะฮะไปลอยกระทงได้โอกาสซื้อส้มตำมันยั่วมากเดินผ่านปิ้งไก่แล้วก็ส้มตำ หอมมากเลยตำป่าอืมนานแล้วไม่ได้กินรสนี้ออกหวานค่ะตำตป่ากระชุ่นเผ็ดพอดีเลยค่ะพันตำน้ำยด่วเด็กดกจมากไม่หีบหน้ำค่ะ แฟนครึ่งตัวสรงัยจ,จะไม่อิ่มเดี๋ยวเอาไปให้อีกไก่จอยค่ะไก่ตัวจะจอยนึงไก่บ้าน้่งเหรอรับนึงนะคะเอาไก่ไปส่งมันก่อนแล้วว่าอันนี้เอาไว้โหรีบๆนะคะป๊แบบนึงนะ เอาเนื้อไปแลกกระดูกอกไก่อยู่ส่ค่ะวันนี้เพื่อส่งหน่อย,อยมันหน่อยเนาะลูกไก่ตัวใหญ่อยู่นะโอโ้โหกระดูกเต็มถาดเลย้อคิดหอดอันพัดพ่ายพอได้บันี้อยู่บานเพค่ะบานพอกแม่่อืม รุ่ยมือพ <Ừ. S 1> ักไปอืมทำทะไรฮะเราก็ฟินอืมอืมอืมเอ้าเอ้าคุยภาษาอังกฤษช็อปปิ้งเอ้ยไม่เป็นไรเมอกก็ส้นแต่มตัดตอกันทั้งม Gjort det klart. Mm. Ja, har det Vil du ha litt blister? her? her, Vil du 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 ha Ha. litt litt blister? Ja, ja. ja? hvis hvis tar så så... kan jeg det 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 inn, bytter bein bein. mot kjøtt, er er jo det du liker, Se mer skal

กินอาหารปุงวันนี้ยางมัดทุงหลายๆค่ะแกแล้วก็ห้อยไว้แถวนี้เพื่อจะใช้ใช้มัดอะไร r really e อนเอาแสงไฟจากสปอตไลท์ข้างนอก งาน้อยกระท่วงค่ะเพื่อนประกาศต้องมั่นเนาะคนเยอะมากเยียก็คือกระทคือโคมมากค่กะ ที่จัดงานดูไม่ไกลบ้าน ็จช่องเจ้าของแล้วนะค่ะมันไม่มันไม่ใช่จะเป็นยุคของเราแล้วนะค่ะการทํา y o YouTube แต่ก็ทําไว้ทักไทยเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตั้งแต่เกา่เกาๆตั้งแต่ก่อนๆน,นะค่ะวันนี้เดือนงายงามมากอากาศร,ร้อนอบอ้าวทั้งวันไข้แนะตอนอาบน้ำแล้วค่ะ ลอยอยู่แถวรอยกระทงจะสิไปไป่เด้กินกินแถวอิลนะเดินไปไม่ค่อยสะดวกจะกี่รถยนต์ไปทางก็พี่จอดรถหายากมาก ผู้ใดอารถยย่นมาเนี่ยจอดไก่ด้ค่ะตรงน้องน้ำน้องที่เขาลอยกระทงต้มป่าอร่อย ตามเมืองไทยมันต้องลดเนี้พวกกับอาหารนะ่ะอาหารเต็มจอหัวคนไม่เป็นไรอื้อหือ ร้านนี้ต้องไปตามอีกต้องไปกินอีก ลอยกระทงหน้าเวี์นะคะลอยในอ่างที่จะเป็นน้ำแข็งแหละไม่เป็นน้ำแข็งแหลมบรรยากาศหนาวต้องคุมเสื้อบ่าวถึงมอกปากเคยยูนะคะประเทศนอร์เวย์หนาวมากแต่งานลอยกระทงก็มีอยู่นะ รูปหวัวไม่มีตัด เรากินหมูมัาของเราอย่างนี้เองเราไม่ไแน่ใจห้อนครับปลชิฟฟาวกินเปล่าแล้วปลากระชิยจะไในอาบน้ำหมวันละสามรอบรอาบน้ำ บกอกก็ต้องแสบเลยค่ะตอนนี้บกอกก็ต้องสูก,ก็ต้องลนจากต้นเลย เหตุผลไม่มีมีแต่ยากแบบเรียกบ้านแล้วกัอมอากาศร้อนก็อยู่แต่บ้านไม่ไปไหนแต่ตอนตอนเช้าวกรูอาทิตย์ละครั้งไปตลาดเช้าไปดูผักดูอะไร อักจากคนลอกเข้ามาขายที่งานทุ่งในเมืองชวงนี่พามากินปลาคอนค่ะม,มีภาพประกอบไหมเนาะไม่ลงหลายวันมีภาพนิดหน่อยที่แบบถ่ายเป็นคลิปสั้นๆไว้ เบอร์ไทยเป็นกระลักกระลัง้งงลยค่ะอืมอืมอกินซุปตำตังง,งูเนี่ยอร่อยนะถ้ามีเพื่อนกินก็จะอร่อยไปอีกแบบ กินคนเดียวก็อร่อยกินกับก้องก็นี่แหละกินคนเดียวาายบัตรกนลังจมป้องบังคาวฟิมรัตพุม่มช่วงนี้เนาะคาวพิมกำลังมา เยอะมากเนช่วงนี้บรรยากาศมันห่อนค่ะเราวช่านี้ปักก็เลยแบบห้อนแล้วมันเมื่อยมันอยากนอนเบ้นตื่นตีสองนอนสองทุ่มมันนี้ดึกแลยเนี่ยส้องทรงทีาบาลเ้า ไม่ขาดต่ำไหมค่ะสดนด้ำใยยังแสบเลยบนรุษบอกเข้มเลยค่ะมันนานกินทีนยบขยำเสียงดัง,ดงเลโกห้อไพ่เลยค่ะขยำเสียงแข้งแข้งเสียงเินตีเที่ยวกล่องเสียงเินตีเสียงโคศกพูดในเวทีนะ ท่านี้เนะาะอันนี้เหลือจะใส่ตู้เย็นแบดตอนเชา้าเดี๋ยวไปเด็ดผักไผ่ของพ่อมากแก้มค่ะ มีมูยอมีหอย เดี๋ยวด้วยวันนี้แหละก้อนนั้นเนี่ยไปกิน เรอกันใหม่คลิปหน้านะคะัสดีค่ะไม่ไม่ห่า,า้อ Listen. come, won't you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart.